สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นสำคัญจากแหล่งข้อมูลนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจทำความเข้าใจเนื้อหาหลักๆ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ครับ ซึ่งก็เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเรา เราจะอ้างอิงจากตัวบทในราชกิจจานุเบกษาโดยตรงเลยนะครับ เป้าหมายก็คือการกลั่นกรองเอาแก่นสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมาดู ไม่ว่าจะเป็นหลักการพื้นฐาน โครงสร้างการปกครอง สิทธิเสรีภาพ หน้าที่พลเมือง รวมถึงบทบาทความรับผิดชอบของรัฐ และก็กลไกการทำงานขององค์กรหลักๆ ด้วยครับ เราจะพยายามเชื่อมโยงให้เห็นภาพรวม ว่ากติกาหลักของประเทศเนี่ยกำหนดทิศทางไว้อย่างไร โดยเฉพาะในประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกรอบการบริหารจัดการภาครัฐ อย่างเช่น ด้านการศึกษา เอาละครับ มาเริ่มลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของประเทศเลยนะคะ การทำความเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะถ้าเราดูจากคำปรารภนะคะ จะสะท้อนเจตนารมณ์ในการปฏิรูปประเทศแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง การทุจริต การใช้อำนาจโดยมิชอบ หรือว่าความขัดแย้งต่างๆ ค่ะ ก็คือมุ่งจะวางกลไกป้องกันปัญหาเหล่านี้ในอนาคต รวมถึงการวางแนวทางปฏิรูปในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ ซึ่งก็รวมถึงการศึกษาแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายให้มันมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ
ครับผม เริ่มต้นกันที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อนเลยนะครับ รัฐธรรมนูญนี่ก็ยืนยันหลักการพื้นฐานเลยว่า ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว จะแบ่งแยกไม่ได้ แล้วก็มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ถูกต้องค่ะ นั่นคือหลักการในมาตรา 1 แล้วก็มาตรา 2 ส่วนมาตรา 3 ก็ระบุชัดเจนนะคะว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย แล้วก็พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขเนี่ยท่านทรงใช้อำนาจนั้นผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีแล้วก็ศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ค่ะ ก็เป็นการวางหลักการที่มาของอำนาจ แล้วก็การใช้อำนาจผ่านสถาบันหลักๆ ทางการเมือง
อือหือและอีกหลักการสำคัญก็คือ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาตรา 5 วางหลักการนี้ไว้ชัดเจนเลย หมายความว่าบทบัญญัติใดของกฎหมายก็ดี กฎหรือข้อบังคับ หรือการกระทำใด ๆ ก็ตามนะคะ ที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้บังคับไม่ได้เลยค่ะ อันนี้คือหลักประกันความเป็นกฎหมายสูงสุดเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเน้นย้ำเรื่องหลักนิติธรรมหรือ rule of law ในหลายมาตราด้วยนะคะ อย่างเช่นมาตรา 3 วรรค 2 ที่กำหนดให้รัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และก็หน่วยงานรัฐเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย แล้วก็หลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ แล้วก็ความผาสุกของประชาชนโดยรวมค่ะ
อ๋อครับ เข้าใจครับว่านี่คือการวางรากฐานแล้วก็กรอบการทำงานของรัฐทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวประชาชนมากขึ้นหน่อยครับ คือสิทธิเสรีภาพแล้วก็หน้าที่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ หมวด 3 นี่ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนะคะ มีหลักการที่น่าสนใจมากในมาตรา 25 ค่ะ คือวางหลักทั่วไปไว้ก่อนเลยว่า สิทธิหรือเสรีภาพใดที่รัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติห้าม หรือจำกัดไว้ หรือว่าไม่ได้บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะเนี่ย บุคคลย่อมมีสิทธิหรือเสรีภาพนั้น ตราบเท่าที่ไม่กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน แล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น พูดง่ายๆก็คือ อะไรไม่ห้ามก็ทำได้ ภายใต้กรอบที่ว่ามานี้นะคะ
เป็นหลักการที่เปิดกว้างดีจังเลยนะครับ และมีสิทธิเสรีภาพอะไรที่รับรองไว้อย่างชัดเจนบ้างครับ
ฐานไว้ค่อนข้างครอบคลุมเลยค่ะ อย่างเช่น หลักความเสมอภาคตามมาตรา 27 ที่บอกว่าบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย ชายหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมจะทำไม่ได้ นอกจากนี้ก็มีสิทธิในชีวิตและร่างกาย เสรีภาพในการนับถือศาสนา การแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา การชุมนุมโดยสงบ แล้วก็ปราศจากอาวุธ การรวมตัวกันเป็นสมาคม สหภาพ สหกรณ์หรือการจัดตั้งพรรคการเมืองอะไรพวกนี้เป็นต้นค่ะ
ครับผม แล้วการจำกัดสิทธิเหล่านี้ล่ะครับทำได้มากน้อยแค่ไหนครับ
มาตรา 26 ค่ะ วางกรอบการจำกัดสิทธิไว้อย่างค่อนข้างรัดกุมนะคะ คือการจะออกกฎหมายมาจำกัดสิทธิเนี่ยต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิเกินสมควรแก่เหตุ แล้วก็ต้องไม่กระทบกระเทือนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แล้วก็ต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดสิทธิด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยคือ กฎหมายนั้นต้องมีผลใช้บังคับเป็นการทั่วไป ไม่ใช่ว่ามุ่งหมายจะใช้บังคับแก่กรณีใดกรณีหนึ่ง หรือคนใดคนหนึ่งเป็นการเจาะจงค่ะ
อืมหืม ถือเป็นหลักประกันที่สำคัญมากนะครับ ควบคู่ไปกับสิทธิเสรีภาพ ก็มีเรื่องหน้าที่ของปวงชนชาวไทยด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หมวด 4 กำหนดหน้าที่ของปวงชนชาวไทยไว้ 10 ประการ ในมาตรา 50 นะคะ ก็เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการใช้สิทธิกับการมีความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมค่ะ ก็มีหน้าที่สำคัญสำคัญ เช่น การพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็การปกครองระบอบประชาธิปไตย การป้องกันประเทศ การปฏิบัติตามกฎหมาย การเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นค่ะ
มีหน้าที่อะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษอีกไหมครับ ดูเหมือนจะมีตั้ง 10 ข้อนะ
ค่ะที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับประเด็นอื่นๆนะคะ ก็คือหน้าที่ในการเข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ หน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ หน้าที่เสียภาษีอากร แล้วก็ที่เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยคือหน้าที่ข้อ 10 นะคะ ที่ระบุว่าไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริต และประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ อันนี้สะท้อนเจตนารมณ์ในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ครับ การกำหนดหน้าที่เหล่านี้ไว้อย่างชัดเจน ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าการเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยไม่ได้มีแค่การใช้สิทธิอย่างเดียวนะ แต่ต้องมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วย ทีนี้มาดูฝั่งของรัฐบ้างครับ รัฐธรรมนูญกำหนดหน้าที่ของรัฐไว้อย่างไรบ้างครับ โดยเฉพาะในด้านที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตประชาชน แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการศึกษาด้วยครับ
ค่ะ หมวด 5 นี่ว่าด้วยหน้าที่ของรัฐนะคะ เป็นส่วนที่กำหนดพันธกรณีที่รัฐต้องปฏิบัติค่ะ ก็มีหลายด้านเลย ตั้งแต่การพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราช อธิปไตย ไปจนถึงการดูแลให้มีการปฏิบัติตาม แล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด แต่ส่วนที่น่าจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษา ก็น่าจะเป็นมาตรา 54 นี่แหละค่ะ
มาตรา 54 ว่าด้วยการศึกษา มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ น่าสนใจมากครับ
ค่ะ มาตรานี้กำหนดชัดเจนเลยนะคะว่า รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา 12 ปีตั้งแต่ก่อนวัยเรียน จนจบการศึกษาภาคบังคับ อย่างมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายค่ะ นี่คือพันธกรณีหลักเลยนะคะ นอกจากนี้รัฐยังมีหน้าที่ต้องดูแลให้เด็กเล็ก ได้รับการพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาตามวรรคหนึ่งด้วย เพื่อพัฒนาร่างกาย จิตใจวินัย อารมณ์ สังคม และก็สติปัญญาให้สมกับวัยค่ะ
โอ้โห คำว่าอย่างมีคุณภาพนี่ น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับผู้บริหารการศึกษา
ใช่เลยค่ะ แล้วมาตรา 54 ก็ยังกำหนดต่อไปอีกนะคะว่า รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็จัดให้มีการร่วมมือระหว่างรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ภาคเอกชน ในการจัดการศึกษาทุกระดับ โดยรัฐก็มีหน้าที่กำกับส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนให้การจัดการศึกษามีคุณภาพ แล้วก็ได้มาตรฐานสากล ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องคำนึงถึงกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ ที่ต้องจัดให้มีแผนการศึกษาแห่งชาติด้วยค่ะ
มีเรื่องกลไกสนับสนุนอื่น ๆ อีกไหมครับ ในมาตรานี้
มีค่ะ ส่วนท้ายของมาตรา 54 ระบุถึงการจัดตั้งกองทุนนะคะ เพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษา แล้วก็เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครู โดยให้รัฐจัดสรรงบประมาณให้แก่กองทุน หรือใช้มาตรการหรือกลไกทางภาษี รวมถึงการให้ผู้บริจาคทรัพย์สินเข้ากองทุน ได้รับประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีด้วย ซึ่งกองทุนนี้ต้องมีการบริหารจัดการที่เป็นอิสระค่ะ อันนี้ก็เป็นกลไกทางการเงินที่สำคัญนะคะสำหรับสนับสนุนการศึกษา
ชัดเจนเลยครับว่ารัฐธรรมนูญให้ความสำคัญกับการศึกษามากจริง ๆ นอกจากนี้รัฐยังมีหน้าที่สำคัญด้านอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ยังมีหน้าที่สำคัญอีกหลายด้านเลยค่ะ เช่น การจัดหรือดำเนินการให้มีบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง ตามมาตรา 55 การจัดให้มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง มาตรา 56 การอนุรักษ์คุ้มครองบำรุงรักษาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพ ให้ประชาชนและชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมด้วย อันนี้มาตรา 57 รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยงานรัฐ มาตรา 59 แล้วก็การวางระบบป้องกันและขัดการทุจริตและประพฤติมิชอบที่เข้มงวดตามมาตรา 63 ค่ะ
การที่รัฐธรรมนูญกำหนดหน้าที่ของรัฐไว้อย่างชัดเจนแบบนี้ ก็เป็นกรอบให้ประชาชนสามารถติดตาม แล้วก็เรียกร้องให้รัฐปฏิบัติตามได้ด้วย ตามที่ระบุในมาตรา 51 ที่ให้สิทธิประชาชนติดตามเร่งรัด แล้วก็ฟ้องร้องหน่วยงานรัฐได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นอกจากหน้าที่ที่รัฐต้องทำแล้วเนี่ย ยังมีแนวนโยบายแห่งรัฐในหมวด 6 อีกนะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ
ต่างกันอย่างไรครับ ระหว่างหน้าที่กับแนวนโยบาย
หน้าที่ของรัฐในหมวด 5 นะคะ เป็นสิ่งที่รัฐต้องปฏิบัติค่ะ ถ้าไม่ปฏิบัติก็อาจจะถูกฟ้องร้องได้ แต่แนวนโยบายแห่งรัฐในหมวด 6 มาตรา 64 ถึง 78 เนี่ย เป็นเหมือนทิศทางหรือสิ่งที่รัฐพึงหรือควรจะทำอะค่ะ เป็นกรอบชี้นำในการกำหนดนโยบาย แล้วก็การออกกฎหมายเพื่อพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ถึงแม้จะไม่ได้มีสภาพบังคับเข้มงวดเท่าหมวด 5 แต่ก็มีความสำคัญในเชิงทิศทางนะคะ
มีแนวนโยบายอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ
จุดที่สำคัญมากเลย แล้วก็มีผลผูกพันในทางปฏิบัติก็คือมาตรา 65 ค่ะ ที่กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติ หรือ National Strategy เพื่อเป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล แล้วก็ใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆ ให้สอดคล้องแล้วก็บูรณาการกัน ซึ่งเมื่อประกาศใช้แล้วเนี่ยหน่วยงานของรัฐทุกหน่วย ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ยุทธศาสตร์ชาตินี่เองที่เป็นกรอบระยะยาว ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อการวางแผนงาน แล้วก็งบประมาณของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงด้านการศึกษาด้วยใช่ไหมครับ
อย่างแน่นอนเลยค่ะ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะเป็นกรอบกำกับทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนแม่บทต่างๆ รวมถึงแผนปฏิบัติราชการประจำปี แล้วก็งบประมาณรายจ่ายประจำปีของกระทรวงกรมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแนวนโยบายอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะคะ เช่น การปฏิรูปกฎหมายให้เหมาะสม ทันสมัยไม่สร้างภาระแก่ประชาชน อันนี้มาตรา 77 และก็การส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้านต่าง ๆ อันนี้มาตรา 78 ค่ะ
ครับ เข้าใจความแตกต่างและบทบาทของทั้งหน้าที่และแนวนโยบายแล้วครับ ทีนี้มาดูโครงสร้างขององค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตยตามที่กล่าวไว้ตอนต้นกันบ้างนะครับ เริ่มจากฝ่ายนิติบัญญัติ หรือรัฐสภา มีโครงสร้างแล้วก็อำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ รัฐสภาตามรัฐธรรมนูญนี้นะคะประกอบด้วย2สภา คือสภาผู้แทนราษฎรหรือสส แล้วก็วุฒิสภาหรือสวค่ะ ตามมาตรา 79 สส มีจำนวน 500 คนนะคะ มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต 350 คน แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อ 150 คน ส่วนสวมี 200 คนค่ะ มาจากการเลือกกันเองของบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในกลุ่มต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนด มีวาระ 5 ปีนะคะ แล้วก็มีข้อจำกัดสำคัญ คือต้องมีความเป็นกลางทางการเมือง ไม่ฝักใฝ่พรรคการเมืองใดตามมาตรา 113 ค่ะ
ครับ หน้าที่หลักของรัฐสภาก็คือการออกกฎหมาย แล้วก็การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การออกกฎหมายเป็นอำนาจหลักเลย ทั้งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ แล้วก็พระราชบัญญัติทั่วไป ส่วนการควบคุมการบริหารก็มีเครื่องมือหลายอย่างค่ะ เช่น การตั้งกระทู้ถามตามมาตรา 150 การเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาโดยไม่มีการลงมติ อันนี้มาตรา 152 153 แล้วก็ที่เข้มข้นที่สุดก็คือ การเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล หรือทั้งคณะ ซึ่งอันนี้เป็นอำนาจของสสค่ะ ตามมาตรา 151
มีกลไกอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการออกกฎหมาย โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับงบประมาณไหมครับ ผมเห็นพูดถึงกันบ่อย
ค่ะ กระบวนการตราพระราชบัญญัติทั่วไปก็จะเริ่มที่สสพิจารณา 3 วาระ แล้วก็ส่งให้สวพิจารณา ถ้าสวแก้ไขก็อาจจะต้องตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกัน แต่จุดที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นนกลไกป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายที่สำคัญมาก ก็คือกระบวนการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีค่ะ มาตรา 140 ถึง 144 โดยเฉพาะมาตรา 144 นะคะ ที่ห้าม สส สว แล้วก็กรรมาธิการ แปรยติเปลี่ยนแปลงรายการหรือจำนวนในรายการ อันมีผลให้ตนเองมีส่วนไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมในการใช้งบประมาณนั้น ถ้าฝ่าฝืนแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดจริงเนี่ย อาจจะนำไปสู่การสิ้นสุดสมาชิกภาพ หรือการพ้นจากตำแหน่งของครมทั้งคณะได้เลยค่ะ
โห เป็นมาตรการที่เข้มงวดมากนะครับ เพื่อป้องกันการแทรกแซงงบประมาณเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ทีนี้มาดูฝ่ายบริหารหรือคณะรัฐมนตรีครมกันบ้างครับ มีองค์ประกอบแล้วก็ที่มาอย่างไรครับ
ค่ะ คณะรัฐมนตรีหรือคอรมอนะคะ ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรี1คน แล้วก็รัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 35 คน ตามมาตรา 158 ค่ะ นายกรัฐมนตรีต้องมาจากความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ คือต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสสทั้งหมด โดยต้องเป็นบุคคลในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้ง ตามมาตรา 88 กับ 159 ค่ะ แล้วก็มีประเด็นสำคัญคือ นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม อันนี้อยู่ในมาตรา 158 วรรค 4 ค่ะ
ครับครมก็มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ตามนโยบายที่ต้องแถลงต่อรัฐสภา ซึ่งนโยบายนั้นก็ต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐ แนวนโยบายแห่งรัฐ และก็ยุทธศาสตร์ชาติด้วยตามมาตรา 162 แล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภาตามมาตรา 164 นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดเรื่องคุณสมบัติ แล้วก็ลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีที่ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ในมาตรา 160 แล้วก็ข้อห้ามเกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ด้วยมาตรา 186 187 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทั้งสส สว แล้วก็รัฐมนตรีต่างก็มีข้อห้ามในหมวด 9 เรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ใช้สถานะหรือตำแหน่งหน้าที่แสวงหาประโยชน์ส่วนตน หรือว่าไปก้าวก่ายแทรกแซงการปฏิบัติราชการ หรือการโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการ หรือว่าไปรับสัมปทาน หรือถือหุ้นเกินกว่าที่กฎหมายบัญญัติ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกกลไกสำคัญนะคะ ในการป้องกันปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ
ครับผม มาถึงองค์กรที่ใช้อำนาจตุลาการกันบ้างครับ มีโครงสร้างอย่างไรครับ
ค่ะ อำนาจตุลาการตามหมวด 10 นะคะ แบ่งเป็น 3 ศาลหลักๆ คือศาลยุติธรรม มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีทั้งปวงเลย เว้นแต่คดีที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติให้อยู่ในอำนาจของศาลอื่น อันนี้มาตรา 194 ซึ่งในศาลฎีกาเนี่ยก็จะมีแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนะคะ ตามมาตรา 195 ต่อมาก็คือศาลปกครองค่ะ มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีปกครอง ที่เป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่รัฐ กับเอกชน หรือระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันเอง อันนี้มาตรา 197 แล้วก็สุดท้ายคือศาลทหาร มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาที่ผู้กระทำความผิด เป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร และก็คดีอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติมาตรา 199 ค่ะ โดยหลักการสำคัญคือ ผู้พิพากษาและตุลาการย่อมมีอิสระในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีตามมาตรา 188 ค่ะ
นอกจาก3ศาลหลักแล้ว ยังมีองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการตีความแล้วก็บังคับใช้รัฐธรรมนูญโดยตรงคือศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะศาลรัฐธรรมนูญตามหมวด 11 นะคะทำหน้าที่สำคัญมาก ๆ ในการพิจารณาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมาย วินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา รัฐสภา คณะรัฐมนตรีหรือองค์กรอิสระตามมาตรา 210 รวมถึงวินิจฉัยเรื่องสมาชิกภาพของสส สว หรือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่ ตามมาตรา 82 หรือ 170 แล้วก็วินิจฉัยกรณีมีการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครอง etc. ตามมาตรา 49 ด้วยค่ะ ประกอบด้วยตุลาการ 9 คนนะคะ ซึ่งก็มีที่มาจากการคัดเลือกแล้วก็สรรหาจากผู้มีความเชี่ยวชาญหลากหลายสาขา แล้วก็ผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภา ตามมาตรา 200 กับ 204 ค่ะ
โห วันนี้เราก็ได้สำรวจภาพรวมของรัฐธรรมนูญ 2560 กันค่อนข้างครอบคลุมมากเลยนะครับ ตั้งแต่หลักการพื้นฐาน สิทธิเสรีภาพหน้าที่ของพลเมืองและรัฐ โดยเฉพาะหน้าที่ด้านการศึกษาที่เป็นพันธกรณีสำคัญของรัฐเลย ไปจนถึงโครงสร้างแล้วก็กลไกการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติ บริหารตุลาการ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงมาตรการป้องกันการทุจริตและผลประโยชน์ทับซ้อนด้วยครับ
กลไกต่างๆนะคะ เพื่อสร้างระบบการปกครองที่มีเสถียรภาพ มีการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจ แล้วก็ป้องกันปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มีการกำหนดคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม แล้วก็ความรับผิดชอบของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐที่เข้มงวดขึ้น รวมถึงกำหนดหน้าที่ และความรับผิดชอบของทั้งประชาชนและรัฐให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ครับ และทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไรต่อพวกเรา โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะต้องนำความเข้าใจนี้ไปใช้ในบริบทการทำงาน อย่างเช่น การบริหารจัดการศึกษาล่ะครับ
ค่ะ การทำความเข้าใจรัฐธรรมนูญก็เหมือนกับการทำความเข้าใจกฎกติกาหลักของบ้านเมืองเรานะคะทำให้เราทราบถึงกรอบโครงสร้างอำนาจ สิทธิที่เราพึงมี หน้าที่ที่เราพึงปฏิบัติ แล้วก็ที่สำคัญคือพันธกรณีที่รัฐต้องดำเนินการให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษา การทำความเข้าใจมาตรา 54 เรื่องหน้าที่ของรัฐด้านการศึกษา แล้วก็มาตรา 65 เรื่องยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะช่วยให้มองเห็นภาพรวมของทิศทางนโยบาย แล้วก็ข้อผูกพันทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของประเทศได้อย่างชัดเจนขึ้น ซึ่งก็น่าจะจำเป็นต่อการวางแผนแล้วก็บริหารงาน ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย แล้วก็กรอบกติกาหลักของประเทศนะคะ
ครับผม มีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะลองนำไปขบคิดต่อยอดได้ก็คือ เรื่องยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา 65 นี่แหละครับ ที่มีผลผูกพันหน่วยงานรัฐทุกแห่งในระยะยาวเลย
ใช่ค่ะ การที่ยุทธศาสตร์ชาติถูกกำหนดให้เป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน แล้วก็เป็นกรอบในการจัดทำแผนทุกระดับนั้น ก็น่าจะทำให้เกิดคำถามตามมาได้นะคะว่า ยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดขึ้นนั้นกำหนดทิศทางแล้วก็ส่งผลกระทบ ต่อการบริหารราชการในภาคส่วนต่างๆ รวมถึงภาคการศึกษาอย่างไรบ้าง ในทางปฏิบัติจริง ๆ การแปลงยุทธศาสตร์ไปสู่แผนงาน โครงการ งบประมาณ แล้วก็การวัดผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพ แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงได้มากน้อยแค่ไหน การติดตามแล้วก็ทำความเข้าใจพลวัตของยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็การนำไปปฏิบัติ น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องให้ความสนใจกันต่อไปในระยะยาวเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ